จ้า
ห้าสิบจานละห้าสิบ
จ้ะจานละห้าสิบห้าสิบเลย
บ่ได้นับโตแม่นบ่
โบเลี้ยว
ยุบใส่เลยติ
แมนความจริงมันห้าสิบบาทหกสิบตู ขีดละหกสิบไง
อ๋อ
อันนี้มันก็เกือบสองขีดนี่จ้า
อืม
ขายออกเลยค่ะโปรโมชั่น
อืม
นี่ขายแต่ขีดหกสิบนี่
อืม
อืม
อันซ่อน จักจั่นจักแปลมาแต่ไส
เอาบอจักตัวบอจักจานบ่
จักโตบ่ <laughs> เอาจานหนึ่ง
จ้า
ไปตำแจ่ว
จ้า ตำแจ่วละเสียบ
อืม
มาเลือกมาเอาจานไหนเลย
เอาจานใด
ไข่มดผักหวานก็ยอดอ่อนอ่อนเนอะ
จานนี้ก็ได้นี่
จ้าเออจานมันเรียกเจ้าเนี่ยจานนี้
อืม พู้นน่ะตกลงพู้นอีกสองตัวพู้น
ก็นะตัวนี่เกือบร้อยห้าสิบบาทนะเนี่ยเกือบร้อยห้าสิบเงินแล้วเนี่ย
<chuckles> อืม จานห้าสิบพอกินเนาะ
ถามว่าค่ะถามได้ค่ะ ไข่มดแดงค่ะจักจัน
อืม
จ้าจักจันเลไลค่ะห้าสิบห้าสิบจ้ะ
อืม
นี่นะคะ
ไข่มดแดงก็มีหนิงเอาไข่มดแดงบ่
ไข่มดแดงผักหวานยอดอ่อนอ่อน
กินไม่เป็นเพิ่นว่า โอ๊ยวัยรุ่นกินไม่เป็นเพิ่นว่า
ลองกินลองกินอร่อย
อืม เอาเอาไข่มดแดงอีก
ชิมดูก็ได้เป็น
เอาไข่มดแดงสัก
จ้า
ห้าสิบบาท
เลือกเอาเลย
อืม
เอาว่าแม่
เนี่ยเอานี่จานหนึ่ง
จ้ะ
มีไข่ต้มมีไข่ลวก
มีผักด้วยนะแม่
เอาไหมคะ
อืมนี่จานนี้แล้วนี่
จานละห้าสิบจ้า แค่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบตัวพวกนี้นี่ ร้อยห้าสิบตัวบางจานจานละห้าสิบบาทเนี่ย ใส่หอกใส่เลยบริษัทด้วยค่ะ
แล้วแม่ก็อะไรจักรจันทร์
เนียนตะกะตันนี่
จ้ากับจักจั่นอีกถุงหนึ่ง
ห้าสิบบาท
เอาอันนั้น สองอย่างเท่าใดก่อนนะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยสองอย่างอย่างละอย่างละห้าสิบบาท
เมื่อแล้วอยากเมื่อแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไข่มดแดงเท่าไหร่เนาะ โอ้ย
ผักหวานถาดเท่าใด
มีห้าสิบค่ะจานละยี่สิบ
จานใหญ่ห้าสิบจานเล็กยี่สิบ สามจานห้าสิบติ
ได้ค่ะ
ไข่มดแดงเอาละเอาเอาอันนี้สามจาน
จ้ะ
ซื้อผักหวานไปแกงใส่ไข่มดแดง สามจานห้าสิบบาท สดๆงามๆ เดี๋ยวนะ อ่ะ งามเห็ดไข่มดแดง
จานเท่าไหร่นี่จ้า
อ่อนซ้อน
จานห้าสิบจ้า ออกใหม่ๆค่ะมือต่อมือค่ะว่าในตาย
พู้นน่ะเบิ่งแหน่พู้นเต็มอยู่
อืม ค่ะเป็นกิโลกับห้าสิบบาท
ป๊าดอ่อนซ้อน
อ่ะ งามนะคะเนี่ย
เป็นก้อนเป็นก้อน สาหร่ายทะเล
จ้ะ สาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายใช่สาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายคลอง
อืม อืม
สาหร่ายนา
จ้ะ
ไปยำเอาไปก้อยเอาไปลาบ
จ้ะ จ้ะ เอาไปส่วนใส่ป่นมันค่ะกินกับตำบักหุ่งก็ได้
อืม
จ้ะ
สาหร่ายแม่หนิงไม่รู้จักเหรอ
อืม อืม
เมื่อก่อนเคยกินอยู่ยายทำให้กินอยู่
อืม
นี่เอากองนี้
อืม นี่ไง
อืม
เอาเจ้ากองค่ะ
กองเท่าใดก็
อ่านกองละยี่สิบสามกองห้าสิบ
อ๋อสามกองห้าสิบ
ค่ะกองเดียวยี่สิบสามกองห้าสิบ
เอาสามกอง
จ้ะเอาใส่รวมกันแล้วแยกถุงค่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้
อ่ะเอา ใส่รวมไปเลยก็ได้
ใส่รวมกันเล็กโอเค
สามกองเออ อืม เอากองนั้น
เอาเอา
โอ้ใส่ไปเลย
ใส่แล้วค่ะเดี๋ยวซื้อมันที่เรา
โอเคโอเคใส่ไปเลย
ค่ะซื้อมันค่ะ เออขายดีจัง
อืม ว้า อ่ะสามกองห้าสิบบาท สาหร่ายอีสาน สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืด ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เลือกว่าครับ
ร้อยห้านะ
นะครับผมเดี๋ยวให้ผมเลือกให้เลยเนาะ
อ่าเอาร้อย อ่าเอาตัวใดเอาตัวหนึ่ง
เอาเอาเอา
อืม
ตอนสามร้อยห้าสิบ ครับเลือกเลยครับ
พร้อมผักแม่นบ่ชุดหนึ่ง
พร้อมผักครับ มาเลือกเลยครับผมตัวใหญ่ตัวเล็ก
Yes good
เลือกแบบนี้ก็ได้ลูก
ขอทายหน่อยเด้อ
ครับผมทายได้ครับ
อืม คุณน่ะตะสอนค่ะ โอ้ยไก่ไฟ คุณน่ะฮ้อนๆจากเตา
ร้อยยี่สิบสองตัวร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบจัมโบ้
อืม
เอาตัวนี้ ร้อยห้าสิบครับ
อันนี้ของพี่ผู้หญิงใช่ไหม ตัว
อืมตัวใหญ่ๆ
ร้อยเก้า ร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
ค่ะคุณพ่อจะบาท ขอบคุณนะคะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเป็นร้อยเก้าสิบ
ร้อยห้าสิบ แต่ตัวใหญ่ๆร้อยเจ็ดร้อยสี่ร้อยสามร้อยห้าร้อย